ด้วยนะพวกเราอะนะสถานการณ์มันที่ผมพูดคำว่าอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด ตราบใดที่เรายังควบคุมไม่ได้ทั้งหมด นะแต่เมื่อเกิดแล้วเราต้องแก้ไข เราต้องดำเนินการต่อไป ไม่มีปัญหาอะไรที่มันจะเกิดขึ้นแล้วมันจบปุ๊บปั๊บโดยเฉพาะยิ่งเชื้อโรคเนาะ วันนี้เราก็ต้องมองไปข้างหน้าอีกนะว่าวันนี้มันมีโควิดมาแล้ววันหน้าจะมีอะไรตามมาอีกหรือเปล่าไม่รู้เพราะโรคระบาดติดเชื้อมันมีมาทุก5 ปี 10 ปีมั้งนะเชื้อพันธุ์ใหม่ ก็สรุปว่าวันนี้นายกก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการแพร่ระบาดนะในช่วงนี้เป็น คือให้ความสำคัญทุกครั้งมานะเมื่อมันมีเหตุการณ์ที่มัน มียอดผู้ติดเชื้อมากขึ้นมันก็เป็นธรรมดาที่เราก็ต้องมาพูดคุยกัน แสวงความร่วมมือระหว่างกันวันนี้ผมเชิญมาทำความเข้าใจทั้งในฝ่ายของภาครัฐก็คือกระทรวงสาธารณสุขหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรัฐบาลในฐานะผู้บริหารในภาพรวมนะครับ ในส่วนสาธารณสุขก็ในเรื่องของหลักการทางการแพทย์การอำนวยความสะดวกการอำนวยการในเรื่องของวัคซีนต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นในนามของกรอบของรัฐบาลนะ วันนี้ก็เลยเชิญ อะไรโรงพยาบาลเอกชนมาด้วยนะหลายโรงพยาบาลแล้วก็มีสมาคมโรงพยาบาลเอกชนด้วยใช่ไหมมาร่วมกันวันนี้ก็ได้มีการหารือหลักการที่สำคัญก็คือเราทำอย่างไรเราจะมีวัคซีน เพิ่มขึ้นนะอีกทางหนึ่งคราวนี้ปัญหาตรงนี้ก็ต้องไปแก้ไขกันในเรื่องของอย.เรื่ององค์การเภสัชที่จะนำเข้าได้หรือไม่อย่างไรใช่ไหมเป็นวัคซีนทางเลือก เพราะคราวนี้เรามีแต่วัคซีนเฉพาะในที่รัฐบาลนำเข้าใช่ไหมวันนี้ก็ต้องไปหาทางว่าเอ๊ะเราจะเอาเข้ามาได้อย่างไรเพราะว่ากติกามันวันนี้มันเป็นวัคซีนฉุกเฉินใช่ไหมคราวนี้ก็ต้องพูดคุยหารือกันผมได้ตั้งคณะกรรมการโดยท่านหมอพิยสกลเป็นหัวหน้าในตรงนี้ สรุปว่าวัคซีนเรากำลังเดินหน้าไปสู่การวัคซีน ทางเลือกอีกอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะมีผลกับเรื่องโรงพยาบาลเอกชนนะที่ยังไม่มีวัคซีนอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นกับผู้ผลิตด้วยใช่ไหมนะ เราคุยกับเขานะมีหลักการหลายอย่างกลุ่มของกฎหมายต่างๆก็ต้องไปหารือกันให้เรียบร้อย ผมยินดีที่โรงพยาบาลเอกชนจะมีเขาแสดงความจำนงมาว่าหนึ่งเขาอยากจะหาวัคซีนช่วยรัฐซึ่งรัฐก็ไม่ได้ไปปิดกั้นอะไรอยู่แล้ว ก็จะไม่มีการจดทะเบียนเพิ่มขึ้นอยู่หลายหลายชนิดเหมือนกันเพียงแต่ว่าการนำเข้ามันจะมีปัญหาอยู่นะฮะเราต้องไปแก้ปลดล็อกตรงนี้ว่าจะทำยังไงไม่ใช่แค่เรานะจากต่างประเทศเขาด้วยนะ อันที่สองก็คือ เราก็จะมี แนวทางว่าหนึ่งคือวัคซีนที่รัฐจัดหาสองวัคซีนที่เป็นทางเลือกที่จะนำเข้ามาใหม่เพิ่มเติมโดยภาคเอกชนอันนี้จะต้องเกี่ยวข้องกับในส่วนของอย.และองค์การเภสัชด้วยใช่ไหม ซึ่งก็ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะ และประการที่สามก็คือเราก็ ให้รู้สถานภาพวัคซีนวันนี้ว่าเราจะเข้ามาเมื่อไหร่อย่างไรเพิ่มเติมนะซึ่งเดือนหน้านี่ใช่ไหม
ครับ
จะเข้ามาอีกจำนวนเท่าไหร่นะ
มิถุนา เดือนอีกหนึ่งอีกตอนนี้อีก1,500,000ครับ
อีก1,500,000โดสจะเข้ามา
เมษาเนี่ยครับ
เมษาเนี่ยเข้ามาอีก1,500,000เดิมเราฉีดไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้
เราฉีดไปหนึ่ง
200,000กว่าโดสที่เรามีตอนแรก
350,000แล้วครับ
350,000 350,000 350,000ลองคูณดูที่ว่าคนหนึ่งต้องฉีด2เข็มไงใช่ไหมก็หาร2ไปก็ฉีดคนได้เท่านั้นนะเพราะมีแค่นั้นอยู่เดี๋ยวระยะที่2เมษายนจะเข้ามาอีก1,500,000ใช่ไหมแล้วเดือนต่อไปก็จะเข้ามาตามลำดับตามที่กติกาเว้นเสียแต่ว่ามีปัญหาที่ต้นทาง ซึ่งมันเป็นปัจจัยที่เราคุมได้ยากเหมือนกัน นะเพราะวันนี้มันแพร่ระบาดไปทั้งโลก สิ่งที่สุดวันนี้เราก็ตระหนกว่ามีเพิ่มขึ้นวันละ200 300 400แต่เราควบคุมได้ยังไงก็คือหาตัวเข้ามานะมาตรวจเสร็จแล้วก็พออยู่ในสถานที่ควอรันทีนภาคของรัฐบ้างเอาเททีบ้างโรงพยาบาลสนามบ้างเรานี้กำลังเตรียมการทั้งนี้ทั้งหมดนะครับเพื่อเมื่อการแพร่ระบาดมันมากขึ้นจะทำยังไงนะโดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร อันนี้ทุกคนก็กังวลนายกไม่เคยทอดทิ้งใครเข้าใจไหม และสิ่งสำคัญที่สุดประการหนึ่งก็คือวันนี้ผมก็ได้ข่าวเจ้าหน้าที่ สาธารณสุขหมอพยาบาลก็ติดเชื้อเข้าไปอีกนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทำอย่างไรที่จะไม่ให้โควิดไประบาดในโรงพยาบาล นะใช่ไหมก็ต้องมีโรงพยาบาลสนาม ในการตรวจคัดกรองใช่ไหมนะแล้วก็คนที่ไม่ได้รักษาไม่ต้องรักษาอะไรก็ไปอยู่ในสถานที่ตรงนี้นะ โรงพยาบาลสนามจะได้แบ่งเบาภาระนี้ไปได้ด้วยนะครับเรื่อง น้ำยาตรวจอะไรตรวจมันก็มีนะเพียงพอนะผมยืนยันนะครับวันนี้ทางนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร สรุปว่าวันนี้เราคุยเรื่องการบริหารวัคซีน การฉีดวัคซีน ทางเอกชนก็พร้อมที่จะฉีด ช่วยรัฐบาลในระยะแรกที่เรามีรัฐบาลที่จะจัดสถานที่ฉีดให้ซึ่งเดิมมันก็ทำอยู่แล้วล่ะนะแต่ต่อไปเนี่ยถ้าเมื่อมีวัคซีนทางเลือกเข้ามาใหม่เนี่ย เขาก็จะสามารถให้บริการเขาเองได้ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นกติกาของเราวันนี้นะคะแล้วมีเรื่องอะไรอีกวันนี้ ข้อสรุปมีอะไรอีกไหม ใช่ไหม มีอะไรบ้างตอบที่หนึ่ง เธอเริ่มจากหน้ากากก่อนดิ หน้ากากนะ เว้นระยะห่างหน้ากากล้างไอ้หน้ากากเว้นระยะห่างล้างมือใช่ไหมแล้วก็เว้นไปในที่อโคจรใช่ไหม อโคจรคืออะไรที่ที่ไม่ควรไปอ่ะใช่ไหม นี่คือมนุษย์ไงเข้าใจไหม คือก็ไม่รู้จะทำไงนายกไปสั่งห้ามคนไปมันก็ไม่ใช่ มันก็มีอย่างเดียวก็ต้องปิดสถานบริการถูกไหมล่ะวันนี้ก็มีแผนปิดอยู่แล้วทั้งหมดอ่ะวันนี้110 190กว่าแห่งก็ปิดไปแล้ว เดี๋ยว41จังหวัดก็จะปิดตามมาอีกแล้วใครเดือดร้อนนะเตรียมโอดมาขอความช่วยเหลือจากรัฐอีกนี่ไง มันต้องร่วมมือกันทั้งหมดนะโทษไปโทษกันมามันไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะ เดี๋ยวคนรวยติดคนจนผิดเราไปแบ่งแยกคนได้อย่างไรเรานะคนทุกคนคือคนไทยไม่ใช่หรือเราต้องทำงานเพื่อคนไทยใช่ไหม นายกเข้ามาเพราะอย่างนี้นี่แหละ นะมันต้องให้ทำให้เกิดความเป็นธรรมแล้ววันหน้าก็จะมีการกระจายวัคซีนที่เข้ามาจำนวนมากไปเพิ่มเติมไปยังจังหวัดต่างๆด้วยต้องมาจัดการให้ดีก็แล้วกันนะถ้าการวัคซีนหาวัคซีนถ้าการจัดหาคนฉีดหลายคนก็อยากจะฉีด แต่ไม่รู้จะไปฉีดที่ไหนวันนี้ก็มีหมอพร้อมใช่ไหม ก็แจ้งเข้ามาเขาจะนัดไปเองแหละไปเมื่อไหร่ยังไง นะเพราะว่าถ้าทุกคน นัดตัวเองเอาตัวเองว่างและให้หมอ บริการตามนั้นมันก็ไม่ได้มั้ง เนาะ มันต้องช่วยกันนะจ๊ะ คราวนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือกลุ่มเสี่ยงพื้นที่เสี่ยงกิจกรรมเสี่ยง พวกนี้ก็ต้องรับการดูแลใช่ไหมรัฐบาลก็สามารถที่จะ ใช้มาตรการต่างๆเพิ่มเติม สงกรานต์ปีนี้ขอเป็นสงกรานต์ที่มันปลอดภัยได้ไหม สงกรานต์ New Normal ที่ว่า รถพระก็ยังมีอันตรายอยู่เพราะคนไปเยอะใช่ไหมผมไม่ได้พูดถึงพระแพร่เชื้อนะที่ไหนก็ตามที่มีคนเยอะๆมันติดหมดอะติดได้หมดอะ เพราะบางคนมันไม่แสดงอาการใช่ไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือรดน้ำพุทธรูปที่บ้านนั่นแหละดีที่สุดรถพ่อรถคุณพ่อคุณแม่ใส่หน้ากากกันด้วยแล้วกันจ๊ะทั้งคนรถคนถูกรถใส่หน้ากากซะไม่ใช่ข้างหนึ่งใส่ข้างหนึ่งไม่ใส่ผมไม่ได้รูปก็ดูไม่สบายใจเนาะ นะ รดน้ำกับพระได้กุศลที่สุดแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้คนโน้นคนนี้ไปอวยพรคนโน้นคนนี้ไป สิ่งสำคัญที่สุดคือนอกจากไหว้พระแล้วก็ต้องทำกุศล ทำให้คนอื่นเขาปลอดภัยนะคือทำกุศลเข้าใจไหม ทำบุญกับพระก็ได้พระแต่ทำกุศลให้กับคนยากไร้คนจนคนอะไรต่างๆเหล่านี้ช่วยกันเสียสละดูแลซึ่งกันและกันจิตสำนึกรู้คิดรู้ทำรู้ปฏิบัตินะ ศาสนาก็มีอยู่แล้วคำสอนคำพุทธก็มีอยู่แล้ว ทุกศาสนานะก็เป็นห่วงช่วงเทศกาลรอมฎอนด้วยอะไรด้วยใช่ไหมวันนั้นก็ประกาศไปแล้วบอกขอให้ระมัดระวังนะครับอย่างที่สุด แล้วโควิดเนี่ยมัน สถานการณ์โลกมันยังไม่หยุดเลยนะเนี่ยใช่ไหมเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะ อันดับ2เป็นอันดับ1อันดับ3เป็นอันดับ2ขึ้นมาปีนึงวันวันนึงติดเป็นหมื่นๆอ่ะ ใช่ไหม แล้วตายไปทั้งหมดแล้วบางประเทศเป็นแสนๆคน ของเราก็ ไม่ได้ว่า อะไรมากหรือน้อยนะเพราะชีวิตคือชีวิตนะ